สวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มีคนมาสอบถามใน Discord นะครับว่าเกม Monster Hunter Rise เนี่ยสามารถเล่น Online Multiplayer ในตัว Yuzu หรือในตัว RyuJIN ได้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้ที่ผมจะไขข้อสงสัยเพื่อนๆนะฮะ แบบละเอียดเลยนะครับ ก็ก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้มันไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นลงนะครับ ประมาณ สิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะอธิบายรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามันสามารถเล่นได้หรือไม่ได้อะไรยังไงนะครับอ่าอย่างแรกนะฮะในส่วนของตัว Yuzu เนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันยังสนับมันยังสนับสนุนระบบออนไลน์อยู่นะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันได้ทำการลบในส่วนของระบบออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้ว ตามประกาศของตัว Yuzu เองนะครับ เนื่องจากว่าน่าจะมีผลเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ของทางเซิร์ฟเวอร์หรือว่าทาง อะไรของเขานั่นแหละนะครับ ก็เขาทำการยุติระบบออนไลน์นะครับ ในส่วนของ Yuzu Early Access นะครับ ปกตินะครับ ในส่วนของ Yuzu เนี่ย ถ้าคุณจะเล่นออนไลน์เนี่ย คุณจำเป็นต้อง เข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์ COMMONITY ของ ซีต้า นะครับ สมัครเป็นสมาชิกนะครับ แล้วก็ หลังจากสมัครเป็นสมาชิกเนี่ย คุณก็ต้องเข้าไปที่ Patreon นะครับ แล้วก็ลิงก์บัญชีนะครับ ลิงก์บัญชีเชื่อมโยงกันกับที่คุณสมัครสมาชิกไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อที่จะใช้งานในส่วนของเวอร์ชัน Early Access แน่นอนว่าในส่วนของระบบออนไลน์เนี่ย มันจะมี ให้ ในเวอร์ชัน Early Access เท่านั้น ซึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ในส่วน Yuzu เนี่ยมันจะมันจะแยกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับ เป็น เวอร์ชัน Mainline กับเวอร์ชัน เอ่อตัว Early Access Early Access เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับ ผมก็เคยทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างสอง เอ่อสองเวอร์ชันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อธิบายไว้ใต้ล่างแล้วกัน เพื่อนๆไปย้อนดูได้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่ามันก็มีอยู่ สองเวอร์ชันให้เลือก แต่เวอร์ชัน เวอร์ชัน Early Access เนี่ยจะสามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับ เมื่อปีที่แล้วเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนั่นแหละครับ แต่ว่าเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ เนี่ยได้ทำการยกเลิกไปนั่นเอง ซึ่งก็สรุปง่ายๆก็คือ ตอนนี้ไม่มีระบบออนไลน์ให้เราเล่นแล้วนะครับ ในส่วนของตัวระบบ Yuzu นะครับ เราก็ต้องเล่นเป็นรูปแบบออฟไลน์ไปแทนนะครับ อ่าอันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะ เพราะว่ารายละเอียดมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับ Yuzu เนี่ย เขาไม่เคยแจ้งอะไร กับ ผู้ user ผู้ใช้เลยนะครับ ว่ามันสามารถเล่นออนไลน์ได้ยังไงแบบละเอียดให้ทุกคนเข้าใจอะไรเงี้ยก็ใครอ่าอันนี้มันสำหรับคนที่ใช้เวอร์ชัน Early Access เท่านั้นนะที่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าเขาเป็น user ทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ไม่รู้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆมาดูคลิปนี้ก็เพื่อนๆอาจจะไม่รู้นั่นแหละ เพื่อนๆถึงจะมาดูคลิปนี้นั่นแหละนะครับ เอาเป็นว่ามันก็ไม่สนับสนุนแล้วนะครับ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยมันจะนำระบบออนไลน์นี้กลับมาให้เราใช้หรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องคอยติดตามกันนะครับ ในส่วนของตัว RyuJIN เนี่ย ผมก็เคยทำคลิป อสอนวิธีการเล่น ตัวโปรแกรม แอล ดี เอ็น ไปแล้วนะครับ มันจะเป็นโปรแกรมย่อยจากตัว RyuJI อีกทีหนึ่ง ซึ่งแน่นอนตัว RyuJI สามารถเล่น Online Multiplayer ได้นะครับ เป็นรูปแบบ Local Wireless นะฮะ ซึ่งมันจะมีเกมบางเกมที่มันรองรับ มันจะมีเกมบางเกมที่เป็นรองรับพวก Multiplayer LAN Local Wireless เนี่ย เพื่อนๆสามารถมาดูในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ เพื่อนๆสามารถมาดูเลยนะว่าเกมไหนมันสามารถเล่นแบบ Local Online Multiplayer ได้นะฮะ ซึ่ง ถ้าเราเลื่อนลงมาล่างๆเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเกม Monster Hunter Rise ด้วยนะที่รองรับนะ แสดงว่ายังไง แสดงว่ามันก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวโปรแกรมมันยังอัปเดตไม่เสถียรพอนะครับ ที่จะให้มันสามารถเล่นได้ใน server host นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ต้องการจะใช้งานตัว แอล ดี เอ็น จริงๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถมาดูคลิปนี้ได้นะ ผมอธิบายไปแบบ อธิบายวิธีการใช้แบบเต็มที่เลยนะ เพื่อนๆดูคลิปเดียวเนี่ยเพื่อนๆเข้าใจเลยนะครับ ก็สามารถมาย้อนดูได้แล้วกันนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับโหลดตัว ไอ ดี เอ็น เนี่ยก็ให้เข้ามาที่เว็บไซต์ Patreon ตรงนี้นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเวลามันมีตัว แอล ดี เอ็น ในอนาคตเพิ่มเข้ามานะครับ มันจะมีประกาศในตัวเว็บไซต์ Patreon เป็นหลักนะครับของตัว RyuJI นะ เออ ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว มันจะเป็นเวอร์ชันเอ่อ เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นะครับ แอล ดี เอ็น สองจุดหนึ่ง นะฮะ ก่อนหน้านี้จะมีอยู่สองเวอร์ชันนะครับ มีเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ แล้วก็ สองจุดหนึ่ง นะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง เนี่ย มันผสานเข้ากับตัว Master ล่าสุดของตัว RyuJI นะครับ ตั้งแต่วันที่ เอ่อ เดี๋ยวขอดูนะฮะ มันวันที่เท่าไหร่ อ่า ตั้งแต่ ตั้งแต่ตัว Master ตัวนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ประมาณ เอ่อ มกรานะครับ มกราสองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะ ยี่สิบสี่ มกรา นะ ซึ่งก็เป็นเวอร์ชันที่เก่าแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีเกมที่สามารถเล่นออนไลน์ได้อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมาดูที่ เอ่อ เพื่อนๆมาดูที่ status host ของตัวเซิร์ฟเวอร์ของตัวเซิร์ฟเวอร์กลางของตัว RyuJI เนี่ย เห็นไหมก็มีคนมาเปิดห้องเล่นนะฮะ มีเกม Monster Hunter Generation ด้วยภาคเก่าเห็นไหมโปเกมอนก็มีนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็มี อันนี้คือเป็น server host ที่เอ่อคน user ทั่วไปนะครับที่สามารถสร้าง host แล้วก็เล่นเปิดห้องให้คนอื่นมาจอยได้นะฮะ อันนี้ก็มีหลาย host เลย มีหลายห้องเลยเห็นไหม สำหรับวิธีการใช้งานเนี่ย ก็มาดูคลิปนี้นะ ย้ำนะครับว่ามาดูคลิปนี้คลิปคลิปที่ผมอธิบายตอนนี้ก็ผมแค่อธิบายเป็นเทคเฉยๆนะครับ ไม่ได้สอนวิธีการใช้งานอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาดูคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะเข้าใจในส่วนของ เอ่อ server host ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับว่าเกมที่รองรับอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็ สำหรับถ้ามันมีเวอร์ชันใหม่มาเนี่ย มันจะเปลี่ยนจากเวอร์เวอร์ชัน แอล ดี เอ็น สองจุดหนึ่ง เป็นเวอร์ชัน สองจุดสอง สองจุดสาม อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ต้องคอยติดตามประกาศอีกทีนะ เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ใน Discord ของผมก็ได้นะ ในส่วนของตัว RyujiEmu ตรงนี้นะครับ ถ้ามันมีมาอัปเดตมาเนี่ยผมจะแจ้งในส่วนนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาก็คอยติดตามข่าวสารได้เลยนะครับ อ่า ซึ่งในส่วนของตัว LDN เวอร์ชันล่าสุดเนี่ย มันเป็นเวอร์ชันเก่าใช่ไหมฮะที่ผมบอกไป มันอัปเดตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราตรงนี้นะฮะ เนี่ยก็เป็นเวอร์ชันเก่าแล้วตอนนี้ก็เดือนสี่ของ เอ่อเดือนสี่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็ ซึ่ง เดือนสี่ เดือนสาม เดือนสี่เอ่อเดือนสามนะฮะก็เกม Monster Hunter Rise มันออกมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นบิวเก่าไง มันไม่สามารถเล่นเกมที่ใหม่กว่านั้นได้นะครับ เพราะว่ามันจะมี เอ่อโค้ดมีคำสั่งมีรหัสอะไรต่างๆ ที่เกมมันยังไม่รองรับในเวอร์ชันนี้ เอาเป็นว่าเข้าใจประมาณนี้นะมันยังไม่รองรับในเวอร์ชันนี้ ก็เวอร์ชันนี้มันสามารถเล่นออนไลน์ได้กับเกมเก่าๆ พวก เกมที่มัน ออกมานานๆแล้วนะครับ แล้วก็ มีอัปเดตแบบพอสมควรแล้ว พวกเกม ARMS Bayonetta Mario Kart Mario Tennis Pokemon อย่างอะไรประมาณนี้ครับ Splatoon นะครับ ถ้าเป็นเกมใหม่ๆ ตั้งแต่เดือนเอ่อ เดือนสามเป็นต้นไปเนี่ย มันยังไม่รองรับนะครับ อันนี้ต้องรอทางทีมพัฒนาอัปเดตอีกทีนะครับ ซึ่งกว่ามันจะอัปเดตเนี่ย นานๆทีมันจะอัปเดตจริงๆนะ ผมคอยติดตามอยู่ว่ามันจะมันจะอัปเดตเมื่อไหร่นะครับ คือล่าสุดเนี่ยตั้งแต่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ไป สองจุดหนึ่ง เนี่ย ก็รอประมาณ สี่ห้า เดือนได้เลยนะครับ กว่ามันจะอัปเดตทีนึง อันนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆต้องการจะเล่นจริงๆเนี่ย เพื่อนๆต้องอดใจรอจริงๆนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนจะเล่นจะจะใช้ตัว LDN เนี่ยก็สามารถเล่นเกมเก่าได้อย่างที่ผมบอกเลยนะ มันก็มีหลายเกมที่มันรองรับนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็มี SEVER HOST มีการเปิดหลายๆห้องนะครับ เกม Animal Crossing เงี้ย Monster Hunter เห็นนะโปเกมอนเห็นไหมก็มีหลายคนที่เปิด SEVER HOST เอาไว้นะฮะเพื่อนๆก็สามารถไปจอยได้นะครับ หรือว่าจะเล่นกับเพื่อน หรือว่าจะเล่นกับเพื่อน เอ่อเพื่อน จะเล่นด้วยกันกับเพื่อนก็ได้นะครับ ก็เปิดห้องแล้วก็สร้างเป็นห้อง Public ไปเอ่อสร้างเป็นห้อง Private ไปนะครับ แล้วก็สามารถให้เพื่อนมาจอยได้อะไรประมาณนี้ นะครับก็หลักๆก็ให้มาดูคลิปนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจเล่นตัว RyujiNX นะฮะก็มาดูคลิปนี้เลย ดูคลิปเดียวก็สามารถใช้เป็นได้เลยนะสำหรับตัว RyujiNX นะครับ ก็สรุปง่ายๆตอนนี้นะครับก็ ตัว Yuzu นะฮะตอนนี้มันไม่สนับสนุนระบบออนไลน์แล้วนะครับ ตอนนี้ตัว RyujiNX สามารถเล่นในส่วนของ local ออนไลน์ได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ Multiplayer ด้วยนะครับ มันก็จะมีบางเกมที่มันไม่รองรับแบบเต็มที่นะครับ อืม อันนี้เพื่อนๆต้องไป ลองทดสอบแล้วก็ลองเล่นเอง ลองเล่นเองนะ หาเพื่อนสักคนนึงแล้วก็ลองมาสร้างห้องแล้วห้อง private แล้วก็มาเล่นด้วยกันลองดูก็ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นคนเดียวแล้วเปิดห้องคนเดียวเนี่ย เพื่อนๆอาจจะ หาจอยคนอื่นยากหน่อย เพราะว่าเออมันมีคนสร้างห้องน้อยนะฮะ แล้วบางคนถ้าเพื่อนๆไม่ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจภาษาอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าห้องส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น ห้องต่างประเทศนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไปจอยเขาอาจจะ สนทนาอะไรไม่รู้เรื่องเงี้ย ถ้าเล่นกับเพื่อนได้ก็โอเคนะฮะ อ่าก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครสนใจตัว RyujiNX ก็สามารถเล่นได้แล้วในในส่วนของระบบออนไลน์นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของเกมเก่าๆ เอ่อเกมใหม่ๆ มันยังไม่สามารถเล่นได้นะฮะในส่วนของ Monster Hunter Rise ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็ไว้เจอในคลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ